ฉีดโบไม่เห็นผลดื้อโบหรือเปล่า ก่อนที่จะไปด่วนสรุปว่าดื้อโบอ่ะ เราจะต้องรอผลรอระยะเวลาก่อนนะคะ หลายคนยังเข้าใจว่าฉีดโบวันนี้น่าจะต้องตึงวันนี้ ไม่ใช่นะ การฉีดโบครั้งหนึ่งอ่ะ สมมติว่าฉีดริ้วรอยใช่ปะ เราจะต้องรอระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วีค คือเขาจะเริ่มเริ่มเห็นผลว่าริ้วรอยมันลดลงขยับได้น้อยลงประมาณ สามถึงห้า วันแหละ แต่ว่าผลเต็มที่เลยอ่ะก็คือ สอง สัปดาห์ อันนี้สำหรับการฉีดริ้วรอยนะคะ แต่ถ้าใครฉีดโบบริเวณกล้ามเนื้อกราม ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่ใหญ่กว่า ผลเต็มที่เนี่ยก็คือ สี่ สัปดาห์ ดังนั้นก่อนที่จะไปสรุปว่าแบบเฮ้ยฉันดื้อโบหรือเปล่า ให้รอระยะเวลาตามนี้ก่อนนะ ก็คือ สองถึงสี่ วีคหลังจากฉีดโบ เราค่อยมาดูกันว่าเห็นผลหรือเปล่า การดื้อโบเนี่ยคือการที่ฉีดโบไป แล้วไม่เห็นผล ริ้วรอยเท่าเดิมไม่ได้ดีขึ้น กล้ามเนื้อกรามขนาดเท่าเดิม นั่นแปลว่าโบที่ฉีดไปเนี่ยทำงานไม่ได้ออกฤทธิ์ไม่ได้ เพราะว่าร่างกายเรามีแอนติบอดีต่อโบชนิดนั้นที่ฉีดเข้าไป ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ารอ สองถึงสี่ วีคแล้วก็ยังไม่เห็นผล อันเนี้ยก็อาจจะสงสัยดื้อโบแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากเช็คจริงๆอะว่าเราดื้อโบจริงไหม ก็สามารถไปตรวจได้ที่ศิริราชนะคะ ตอนนี้เหมือนว่าโครงการวิจัยเขาจะจบแล้วนะ ก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเล็กน้อยในการตรวจค่ะ เท่าที่อังทราบมาเนี่ยคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่ก็ไม่ไม่ชัวร์นะ ถ้าเกิดว่าใครไปตรวจมาล่าสุดอัปเดตราคาได้นะคะว่าราคาเท่าไหร่ ก็จะรอผลประมาณ สองถึงสี่ วีค เป็นการเจาะเลือดตรวจเพื่อดูว่าเรามีแอนติบอดีต่อโบชนิดไหน เขาจะมีชนิดประเภทของโบเลยแหละว่าแอนติบอดีมันขึ้นต่อโบยี่ห้อไหนบ้าง แล้วจากที่อังถามเคสดื้อโบที่เขาไปตรวจมาแล้วอะประวัติที่เหมือนกันก็คือการใช้โบในหลายๆยี่ห้อก็คือแบบสลับไปสลับมาอะไรเงี้ยแต่ว่าใช้ของแท้นะ แต่ก็มีโอกาสที่จะดื้อได้ ดังนั้นสำหรับใครที่ concern ไม่อยากเสี่ยงดื้อโบในอนาคต อังมี สาม คำแนะนำที่อยากมาบอกค่ะ ข้อแรกคือจะต้องเว้นระยะห่างในการฉีดแต่ละรอบเนี่ยอย่างน้อย สาม เดือน ส่วนตัวเนี่ยอังจะฉีดทุก หก เดือนไม่ฉีดถี่กว่านั้นค่ะ ข้อที่สองคือเราจะไม่สลับแบรนด์ไปมา การสลับแบรนด์ไปมาร่างกายจะ expose ต่อโบหลากหลายชนิด ทำให้ร่างกายมีโอกาสสร้างแอนติบอดีได้มากขึ้นค่ะ ข้อที่สามคือการเลือกใช้โบที่ผ่านอย.ไทย และถ้าอยากลดความเสี่ยงมากกว่านั้นนะก็คือเลือกโบที่เขามีความ purity ค่อนข้างสูง มีเฉพาะ core protein อะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยลดความเสี่ยงในการดื้อโบได้ค่ะ